ขอขอบคุณเพจสปินนายนะครับ เอฟ ซี นะครับ ข้อมูลมันเยอะนะ เอฟ ซี นะครับ ขอขอบคุณเพจสปินนายนะครับ ขอขอบคุณเพจสปินนายผมนะครับ เปิดให้อัปเดตแล้ว iOS ยี่สิบหก Public Beta คนทั่วไปลองใช้งานได้นะครับ ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี มิถุนายนที่ผ่านมา Apple เปิดตัว iOS ยี่สิบหก iPadOS ยี่สิบหก macOS Tahoe ยี่สิบหก watchOS ยี่สิบหก และ tvOS ยี่สิบหก ของผมนะครับ เปลี่ยนดีไซน์ในรอบ สิบ ปี และเปลี่ยนชื่อเรียกรุ่นมาเป็น ยี่สิบหก สื่อถึงปี สองพันยี่สิบหก เพื่อความเข้าใจง่าย แต่เปิดตัวและเปิดใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุด Apple ปล่อยอัปเดตซอฟต์แวร์รอบ Public นะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายและเปิดตัวและเปิดใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุด Apple ปล่อยอัปเดตซอฟต์แวร์รอบ Public นะครับ ล่าสุด Apple ปล่อยอัปเดตซอฟต์แวร์รอบ Public Beta แล้ว เปิดให้คนทั่วไปลองใช้งานเวอร์ชันใหม่ ในบทความนี้มา recap มา recap ของใหม่ให้ดูคร่าวๆ ว่ามีไฮไลท์สำคัญตรงไหนบ้าง iOS ยี่สิบหก นะครับ อะไรย่าลูกก็ได้ล่ะได้ที่อาบน้ำดอกกันนะ ดีไซน์ใหม่ Liquid Glass ไอคอนแอป บาร์นำทางโปร่งใสแบบแก้ว เป็นภาษาการออกแบบใหม่ Universal Design แบบเดียวกันทั้งแบบเดียวกันทั่วทั้งระบบ อยู่ในทุกจุดของการใช้ iPhone ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอล็อก หน้าจอโฮม ศูนย์ควบคุมแอปต่างๆ ตัวไอคอน Liquid Glass ยังสะท้อนและหักเหแสงสีตามพื้นที่รอบๆด้วย เอาอยู่ได้ก็กลัวดอกเอ้ยกลัวรอบเย็นตั้งที่อาบดอกหน้ามานะ เออเฮ้อเอฟเฟกต์ สาม ดี ใหม่บนหน้าจอล็อกภาพวอลเปเปอร์นะผมนะครับ เอฟเฟกต์ สาม ดี ใหม่บนหน้าจอล็อกภาพวอลเปเปอร์ขยับตามการเคลื่อนไหวตอนเราถือ iPhone ผมนะปรับแต่งข้อมูลบนมือปรับแต่งข้อมูลบนหน้าจอล็อกได้มากกว่าเดิม ยืดขยายตัวเลขนาฬิกาได้แล้วนะครับ ข้อมูลหน้าจอล็อกยืดหดตามภาพวอลเปเปอร์แบบไดนามิก โดยที่เราไม่ต้องตั้งค่าตัวเลขนาฬิกาแบบใหม่นะครับ แอปรูปภาพสลับระหว่าง Library ไม่ใช่แอปรูปภาพสลับระหว่าง Library กับ Collection นะผมนะครับ Collection ได้หารูปง่ายขึ้นกว่าเดิม การแปลภาษาสดทั้งในแอปข้อความคำบรรยายที่แปลสดใน FaceTime ในการโทรในแอปโทรศัพท์ แต่ยังไม่รองรับภาษาไทยครับผมนะครับ แอปโทรแอปโทรศัพท์รอพักสายแทนเราไม่ต้องถือสายรอด้วยตัวเองผมนะครับ โดยแอปโทรศัพท์จะแจ้งให้เรารู้เมื่อเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการพูดคุยกับเรานะครับ เอ เอส ร่วมกับกสทช เอ เอส ร่วมกับกสทช ขอส่งความห่วงใยเป็นกำลังใจให้กับทหารและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนนะครับ เอฟ ซี พร้อมให้ลูกค้า เอ เอส ที่โรมมิ่งอยู่ในกัมพูชาสามารถติดต่อขอความช่วยเหลือฉุกเฉินได้ฟรีจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญบวกแปดห้าห้า เก้าเจ็ดห้า สี่เก้าหกแปดสอง สถานกงสุลใหญ่ณเมืองเสียมราฐบวกแปดห้าห้าเอ้ยไม่ใช่บวกแปดห้าห้าแปด หกหกศูนย์แปดเก้าเก้าเก้าครับผมนะครับแปดเก้าเก้าเก้านะครับ เอ เอส Call Center บวกหกหก สองศูนย์เจ็ดแปดเก้าพันผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงระหว่างไม่ใช่นะครับ และ เอ เอส Call Center บวกหกหก สองศูนย์เจ็ด แปดเก้าพันนะผมนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ระหว่างวันที่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ขอให้ผ่าน ขอให้ทุกท่านปลอดภัยและเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะครับ อืม